ก่อนจะไปทำ quest ทรายขอแจ้งข่าวดีนิดนึงก่อนนะคะสำหรับใครที่ทำ Epic Quest ที่ขึ้นในหน้าจอนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็น Epic Quest ประจำสัปดาห์ที่ 11 ครบทุกอันนะคะ ก็จะได้ Pickaxe ที่ชื่อว่า The Breathless Blaze นะคะ ก็จะได้ทันทีที่ Fortnite Chapter 2 ซีซั่นที่ 6 เข้าค่ะ ดังนั้นก็ดูวิธีทำได้ที่ช่องทรายนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวทรายจะทยอยอัพให้ดูทั้งหมดเลย เพื่อนๆสามารถ support ทรายผ่านการใช้โค้ด Beauty and the Bed ในช่อง Support a Creator ก่อนที่จะซื้อสินค้าในร้านค้า หรือว่า Donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอเลยค่ะ Find a rose at Steel Farm or the Orchard ข้อนี้จะต้องไปหาดอกกุหลาบที่อยู่ที่ Steel Farm หรือว่า The Orchard ก็ได้ ส่วนตัวทรายแนะนำให้ไปที่ The Orchard นะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างหาง่ายมากๆ มาถึง The Orchard แล้วนะคะ ก็ให้มาที่บ้านหลังใหญ่นะคะ ไม่ใช่โรงนาแดงนะคะ ก็พอเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ เราลงที่พื้น เปิดประตูปุ๊บ เห็นเลยค่ะ นี่นะคะ พอไปกด interact เก็บดอกกุหลาบก็จะเป็นอันผ่าน quest นี้